ว่างนะครับมันดอนลำดวนนะ
ค่ะ ราคาว่าเอาพอลิน่าเราไปกินเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
อาการมันก็
กินแล้ว กินแล้วเป็นไง
ดีอาการมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับแล้วครับตามลำดับของ
อาหารเสริม
อาหารเสริมนะครับ
ตัวไหนค่ะตัวนี้
เป็นไง
ตัวนี้นะครับ
กับตัว
ไอ
ไปตัวกิน
เป็น
ไฟโตกรีนใช่ไหม
แม่วันกินครับ
ดีท็อก
ตัวนี้แหละครับกินไปต้ม
แต่น้องน้องน้องมีปัญหาสุขภาพเป็นเป็นอหย่างนะคะ
อืม
ตอนนั้นออกจากโรงพยาบาลมาใหม่ๆ
ถึงได้กินสมุนไพร
อืมอืม
ค่ะ เป็นอย่างคะหมอพูดว่าเป็นอย่าง
หมอว่าเป็นไง
ผ่าเป็นโรคเก่าหรือโรคไตไต
อืม
โรคไตด้วยครับ
ค่ะอ๋อ
เกี่ยวกับโรคตับโรคตับโรคไตแ
อืม
โรค
ต่
อืม
ตับก่อน
กินแล้วอาการมันรู้สึกว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ
อืม
อ๋อ
ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่เป็นเรียกว่า ไอ้นี่นะ
มันเป็นสมุนไพร
คือสมุนไพรอาหารเสริมครับมันไม่ใช่ยาแต่มันเห็นผลไปเรื่อยๆ
ค่ะแต่
อืม
แต่ก็ดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ
อืม ดีขึ้นครับ
แล้วแล้วผู้ใดเป็นผู้แนะนำให้ได้ทาน
พี่ พี่ลันจวนครับพี่ลันจวนเป็นคนแนะนำ
อ๋อท่านเอดีลันจวนค่ะ
อืม
ค่ะ
พี่หน้าสาว
ตอนนี้กินกินมาได้นานเป็นไหนแล้วคะ
ก็ได้เมื่อกล่องนึงก็เดือนกว่าครับ
ไหน
อันนี้นะ
จำไม่ได้
ตอนนี้คือหมดขวดไปแล้วเนาะเห็นว่าป่วยที่ว่านอนเนี่ยคือมันมันอาการจังไหนมั่ง
หมดแล้วครับ ท้องโต
โอ้ท้องใหญ่ๆเลย
ครับท้องโตท้องใหญ่
ค่ะ
ผ่าตัดด้วยครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับขาด้วยขาก็บวม
ตาบวม
ขาบวมกินแล้วมันมันก็ลงครับ
อ
อ๋อค่ะยุบื
ม
อืม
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 อยู่
อืม
ค่ะอยู่มา
มันยุบตอนนั้นบวม ขึ้นหมดเลยนะครับมันมีรูปภาพ
เดิน เดินเดินได้ไหม
เดินก็เดินได้แต่เดินแบบทรมานนะแบบ
อ๋อ
ไม่ไม่อืม
อืม
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็ท้องผ่าตัดมาด้วย
หมอบอกว่าเป็นหมอบอกว่าเป็นยังไงบ้าง หมอว่าเป็นอะไร
เป็นโรคไตก็ตับ
อื
อ๋อไตกระตับ
ม
ครับแต่เรียกว่าตับวาย ครับแปลว่า ตับวายนะ
อือฮะ สูแต่ว่าหนักเลยนะเนาะหนักไหมหมอว่าหนักไหม
นัก นักแบบว่าขนาดครั้งแรกหมอบอกว่าอาการห้าสิบห้าสิบครับบอกเป็นไตเท่ากัน
หนัก
อืม
โอ้เป็นตายเท่ากันเลย
ครับก็จนว่าบอยญาติทำใจแหละครับ
อ
ครั้งแรกนะตอนที่
โอ
ืม
ผมผ่าตัดที่ท้องน่ะ
้อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
อืม
บอยญาติทำใจ
จ้าคือคือให้กลับมาอยู่บ้านแล้วปะเถอะ
ครับ ครับแล้วก็มารอบสองรอบสองผมมาเข้าโรงพยาบาลรอบที่สองนี่แหละ เริ่มมากินตัวนี้ตอนนั้นยังไม่ได้กินนะ
ค่ะ
ครับไม่
ตอนเออตอนเ
ค่ะ
กินเลยแหละไม่ได้กินอะไรเลย
พิ่งมากินรอบรอบหลังตอนนี้ครั้งที่สองผมเข้าโรงพยาบาลมากินตัวนี้มันก็ตอนนั้นท้องบวมใหญ่พี่
อันนี้
พี่สาว
ดีดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
นี่ขึ้นหลาย
ลงเยอะเลยครับขาก็ตอนนั้นบวมจนแบบผิดรูปร่างเลยนะครับ
โอ
รู้สึกเบาไหม้
เบา
เมา
ตอนนั้นท้องอืม
นาก็นาก็อืดเนาะ
หน้าก็อืด
บวมหมดเลยครับตอนนั้น
ค่ะ
เพราะว่ามันไตมันทำงานไม่เต็ม
อืม
จ้ะ
ไม่ได้แต่ไม่มีทำงานไม่ได้
ที่นะครับ
แต่นี่ถือว่าน้องมั่นใจในว่ามันเป็นเพราะสมุนไพรอ่ะนะ
มั่นใจอ่า ผมมั่นใจอยู่ครับผมผมมั่นใจเลยว่าผมกินจนรู้สึกว่า มันไม่เจ็บท้องแล้วมันแบบมันยังไงล่ะมัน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 เบาตัวนะครับ
อ่า ค่ะ
อืม
แต่ก่อนผมมาจะเนื้อหน้าตัวแบบ นักนวงมันนวงนะเดินนะ
อ๋อ
กินกินไอ้กินตัวโปรตีนเป็นไงบ้าง
ก้าวขามันนวง อืมนั่นแหละก็กินควบคู่กัน
กินควบคู่
จ้ะเป็นไงบ้างค่ะ
จ้า
กันเนาะ
ครับอาการมันก็เริ่ม ตามลำดับนะครับ
เหี่ยวบ่อยไหมเหี่ยวอะไร
ค่ะ
อ่า มาครับเยี่ยวได้ปกติ แต่มันก็บ่อยกว่านิดนึง
เขาเขาว่ามีอาการกระทุงคือ
กระทุงโรคอืมแต่ว่าเขาบอกว่าจะปวดแต่มันแต่ว่าผมสงสัยจะซบกันมั้ง
เยี่ยวบ่อย ใช่ไหม ไม่ปวด
มันเลยไม่ไม่ปวดครับ
อ๋อดีดีค่ะเนาะ
เขาแข็งแรงไงคะ
ดีใจด้วยเนาะได้สมุนไพรที่ดีดูแลสุขภาพเนาะแต่ว่าสุดยอดนี่
อืม ครับ นั่นเลย ผมนะ ผมบอกตัวนี้ดี ผมกินมาแล้วมั่นใจเพ
มั่นใจเนาะวันนี้มา
สามารถจะนำ
ราะผมลอง
ชุมพวงเนาะแวะมาเยี่ยมนะคะมาเยี่ยมมาเยี่ยมแล้วก็
ครับ ก็เลยมาเจอตัวนี้สมุนไพรตัวนี้
ค่ะ
ยาก็เรียกอาหารเสริม
จ้ะอาหารเสริมค่ะ
ค่ะอ่านเสริม
อืม
อืม